สวัสดีค่ะหมอคริสนะคะ ก็สำหรับปีใหม่นี้นะคะ หมอคริสก็ขออวยพรให้แฟนคลับของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ทุกท่านนะคะ ประสบแต่ความสุขตลอดไปนะคะ ปีใหม่แล้วอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ reset ใหม่นะคะ ขอให้ต่อไปเจอแต่สิ่งที่เราอยากเจอเจอแต่สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ชีวิตเนี่ยมีแต่ความ harmony เนาะขอให้ทุกอย่างมันมีแต่ความกลมกล่อม รวมถึงใครที่มี plan ที่จะทำศัลยกรรม หรือว่าเสริมความงามก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะทำแล้วก็ขอให้สวยสมดังความตั้งใจค่ะ
สวัสดีครับ หมอมิ้นนะครับ หมอณัฐกนกนะครับ โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับ เป็นแพทย์ดูดไขมันประจำโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับ ก็เนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับ ปี 2567 นะครับ ขอให้ลูกค้าคนไข้ผู้ใช้บริการโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ไม่เจ็บไม่จนนะครับ มีอะไรก็นึกถึงโรงพยาบาลเลอลักษณ์
สวัสดีครับหมอลีสิริพงศ์นะครับก็ปีใหม่นี้นะครับขอให้คนไข้ทุกคนแล้วก็ผู้ติดตามทางเพจโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็มาอัพความสวยที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์กันเยอะๆนะครับ
ก็อวยพรสำหรับปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้แฟนๆชาวเลอลักษณ์สวยขึ้นทุกวันครับ มาทำสวยกันเยอะๆ
ครับ สวัสดีครับ ผมหมอชัชวาลนะครับ เป็นวิสัญญีแพทย์ ประจำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับ ก็ปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ แฟนคลับของโรงพยาบาลนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
หมอเอกนะครับเป็นหมอศัลยกรรมประจำโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับ เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ หมอก็ขอให้ทุกคนสวยๆรวยๆหล่อๆหน้าตาดีมีความสุขถ้าใครอยากจะ มาปรับปรุงเรื่องอะไรในร่างกายหรือว่าใบหน้าหน้าอกหนังหน้าท้องอะไร สามารถติดต่อมาที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงวิทุศินีอยู่ดีนะคะ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งประจำโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ และก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ผมหมอกิตติศักดิ์วิชาชัยนะครับ โรงพยาบาลเลอลักษณ์เนื่องในโอกาสปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามที่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองทุกคนครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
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 สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ